พจน์อิโตะนะคะน้องฮิโร่ใช่ไหมครับอ่ะน้องฮิโร่ครับแนะนำตัวและขอคะแนนจากกรรมการเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัควพุทธิโตะชื่อเล่นชื่อน้องฮิโระอายุหกขวบ เรียนอยู่โรงเรียนฮิมหัว จังหวัดชลบุรี ความสามารถพิเศษก็คือ พูดได้สามภาษาก็คือ ไทย จีน อังกฤษ ท่านคณะกรรมการครับ ตอนนั้นผมพูดภาษาจีนไปแล้ว ครั้งนี้ผมขอพูดภาษาอังกฤษนะครับ Good mo- Good afternoon, everyone. My name is Pakawa Ito. My nickname is Hiro. I'm six years old. I can speak English, Thai, and Chinese. Thank you. ขอท่านคณะกรรมการครับ ผมทำเต็มที่แล้วครับ ผมผมขอคะแนนเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะหมายเลขสองน้องฮิโร่นะคะเก่งมากครั้งที่แล้วนี่พูดภาษาจีนเนาะครั้งนี้บอกผมขอภาษาอังกฤษละกันโอเคอ่ะฮิโร่ยืนหล่อๆรอตรงนี้เลย